แต่ก่อนนี่ปางองค์กลางนี่มันสุดสุดหนักพอดีหลวงปู่ชมนี่เพิ่นมีบารมีขึ้นมาแน่เพิ่นก็คนหูจักเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยมาสร้างสมัยแต่ก่อนผู้ว่านี่เพิ่นเอิ้นข้าหลวงเนาะพอดีทราบถึงข้าหลวงเพิ่นก็เลยออกมาว่าบ่ให้สร้างธาตุเพิ่นเป็นคนลั่นแน่เพิ่นว่าสร้างสิเป็นหยังแล้วว่าผู้ใดยอมตายคันบ่ได้สร้างยอมตายเลยได้สร้าง สร้างปีเดียวเสร็จ
โดยการบูรณะพระปรางองค์กลางได้มีการฉาบปูนทับและก่อขึ้นเป็นชั้นๆแต่ละชั้นมีซุ้มพระทั้งสี่ทิศ หน้าปรางองค์กลางชั้นล่างสร้างเป็นวิหารพระพุทธบาท ส่วนปรางอีกสององค์ก็ได้รับการบูรณะจากทางวัดด้วยเช่นกัน ปรางองค์ทิศเหนือทางวัดได้สร้างศาลาครอบไว้